สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
MYSTELINN กับการเอาชีวิตรอดบนแพใน part ที่2กันแล้วนะคะ
เย้
เย
ก็คือวันนี้เนี่ยพวกเราแบบ
้
วางแผนจะมาสร้างบ้านบนแพกัน
ใช่
อ่า
ต่อจาก part ที่แล้ว
ใช่เราอยากมีบ้านหลังน้อยๆบนแพ ก็คือ
น้อยกันแล้วเนี่ย
<laughs> อาจจะไม่น้อยหรือเปล่า <laughs> ก็คือไปกันเลยค่ะไอ้นะ
ไอ้น้ำไหนอะไหนอะไหนอะตรงไหน
ไหนอะ ไหนไหน
นี่อยู่นี่
ตีมันตีมัน
เทมันเทมันเทมันโอเค
จริงๆอ่ะเราแอบแบบ ไปเก็บของต่อแพมาใหญ่ๆแล้วทุกคน
ใช่โดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราเพิ่งมารู้ว่าตะกี้
เฮ้ยฉลามตายฉ
อะไรไหนไหน
ลามตาย
สุดว่ะ
ฉลามแล้ว
สุดว่ะ
เอาว่า
ได้อาหารเย็นกันแล้วหรือเปล่า
สุดยอด อ่ะสร้าง
ถูกแล้ว นายเอาไฟหรือปะ
อะอะไรเหรอ
นายจะติดไฟตรงยังอ่ะหรือยังไม่ได้ติด
เพิ่งจะสร้างกำแพงจะให้ติดไฟเหรอ
<laughs> ก็กลัวมืดอ่ะ กลัวมืดอ่ะ
เย็นใจเย็นเธอก็ใจเย็นๆสักนิดนึง คิดไม่ออกว่ะเดี๋ยวกันนะ ตั้งต้าไปก่อนแล้วค่อยทุบทิ้งเค
มึงจะทุบไม้ที่เราเกี่ยวมาด้วยความยากลำบากหรือ
ไม่เป็นไรตั้งต้าไปก่อนแล้วค่อยทุบทิ้ง
ตาไหลอ่ะ
เออสร้างไปก่อนแล้วค่อยทุบทิ้ง
แม่ง แม่งเลยไม้กูจะเก็บมาเฮ้ยเฮ้ยฉลามมา
เฮ้ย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 มาแล้วเหรอทำไมเกิดแล้ววะ เกิดเร็วมาก
ตาย ตายตายตาย
ตายแล้วเหรอลาก่อนเพื่อนรักเรา
เออ
ดูแลแพนี้ต่อไปสงสารอ่ะอุ๊ยเกิดมาแล้วเหรอ
เกิดแล้วแล้วก็กำลังจะตุยอีกรอบหนึ่งช่วยด้วย โอเคโอเคโอเค แม่งเลย
ทำไมโดนกัดแล้ว
มา
สีผมเปลี่ยนเลยวะ
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเออว่ะ หรือน้ำทะเลกัดสีผมวะ
เออน่าใช่นะไม่ใช่น้ำกรด
งง
เอาประตูตรงไหนดีวะ ประตูออกท่าเรือตรงนี้จะไปทำเป็นท่าเรือ เอาประตูตรงไหนเดียวเอาด้านหลังหรือว่าข้างๆข้าง
อันนี้ก็แยกฝั่งเนี้ย
ไม่ทำตรงนี้เดี๋ยว อุ้ยหิว
โอ๊ยจะถามทำไมวะ
แล้ว ทำกี่อยู่นะอีกแล้ว
ทำไมวะ
หิวนะ
เขาถามเราทำไมวะ คุณผู้ชมก็ถามเราทำไมวะเขาถามเราเราก็ไม่เอาอะ
ก็นิดนึง เอาพวกไอ้นี่วางตรงไหน มาเลือกค่ะมาเลือกค่ะ จะได้สร้าง
สักครู่นะคะ
คือ
แปลน
จะทำรั้วออกมาอีกอันหนึ่งอันเนี้ยแค่อันนี้นะแค่แผ่นนี้
อ่ะฮะก็คืออีกแถวหนึ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่จะแผ่นนี้มันสุดแต่ว่ารอปลดล็อกรั้วก่อน
โอเค
เนี่ยเอามาตั้งของได้เลย จัดเลยจัดโซนห้องครัวได้เลย
ตรงนี้คือห้องครัวใช่ไหม
ห้องครัวหมดเลยเนี่ยห้องครัวหมดเลยเนี่ยห้องครัวหมดเลย
ห้องครัวโอเคเข้าใจแต่ขอไปยกของก่อน
มันสร้างยังไงวะมันต้องขึ้นไปสร้างยังไงอะ เนี่ยสร้างแล้วอุ้ย ทีวีมาแล้วเหรอ
<laughs> อยากได้ทีวีอ่ะ
อุ้ยหิวน้ำน้ำแล้วอ่ะ หิวน้ำจะตายแล้วไม่เป็นไรตายเลยก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ตายแล้วผมขอสละเรือนี้ไป
ไม่นะ
หลังจากที่เราตายกันมานับไม่ถ้วนนะคะ <laughs> ก็คือ
ใช่บ้านเราก็
ชั้นล่างนี่เกือบเสร็จแหละเกือบเสร็จแล้วนี่
ว้าว
ว้าวเกือบเสร็จแล้ว
ไม่พอหัว เกือบไปแล้ว ทำไมพอฉันจะสร้างอะไรทีไรไอ้ฉลามมาทุกทีเลยไม่ได้สร้างเลย
นั่นดิ ตรงนี้จะเป็นทางเดิน <coughs> โอเคตรงนี้เป็นทางเดิน
วางตรงนี้แล้วกันได้ละ
อันนี้เป็นหน้าต่างดีกว่าให้มันปลอดโปร่งหน่อย เออหน้าต่างสลับไอ้นี่
ใบไม้ผมก็คือ การเราต้องหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมล่ะ
ได้เหรอ
ใช่ ตรงนี้ดีกว่า เพื่อนลงมานี่เร็ว
อะไรหรอไหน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  เอาว่า
แจ่มแมวลงมานั่งกินข้าวกันเถอะ
เอาว่ากินข้าวตรงนี้
กูแทงไม่กูแทงอย่างนี้กูไม่
อุ้ยถือค้อนอยู่เมื่อกี้ไปกดนั่งอะ
กูสร้างกาวกูเอากาวกูคืนมา เอากาวกูคืนมา
ผมเปล่า จะตายอีกแล้ว เดี๋ยวของรอละกัน
เดี๋ยวต้มน้ำก่อนนะ
งั้นแล้วก็ ขอตัวไปหาทรัพยากรก่อนดีกว่า
หรือเราควรจะตายกันสักรอบ
เรา ขอแบบวาร์ปไปหาทรัพยากรก่อนมาอีกทีตอนที่เรามีของพร้อมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไป
A few moments later.
โอเคก็ หลังจากที่เราไปเก็บเกี่ยวทรัพยากรกันมาในระดับหนึ่ง
ใช่ของอย่างฟูพูดเลยตอนนี้
เผลอต่อเติมบ้านจนเสร็จหมดแล้ว
<laughs> ใช
ก็
่
จะพาชมคร่าวๆอยู่อะ บ้านที่เราต่อเติม
จริง
นะก็คืออันนี้คือชั้นแรกก็เราสร้างรั้วเพิ่มกันไปแล้วนะคะ นี่
สวยมากค่ะ
แล้วก็ ชั้นที่สองนะคะแล้วก็ ทำเพดานไปแล้วแล้วก็ กั้นห้องอะไรเสร็จแล้วรั้วตรงระเบียงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันใช่คือบ้านเราเสร็จแล้วเหลือตกแต่งเนอะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้จะมานำทีมตกแต่ง
ก็นั่นแหละจะมาตกแต่งกันจะตกแต่งอะไรก่อน
อ่า ห้องทำงานไหม
อ่ะปะห้องทำงานก็คือห้องนี้
โอ้โหม่านแดง ยังสวย
เป็นอะไรอะ
ม่านแดง อุ้ยผ้านี่เขาแบบว่า
แรงฤทธิ์หรือเปล่า
ใช่แล้วสีแดงแรงฤทธิ์ไม่แดงไม่มีแรงเดิน ว้าว
ว้าว
เนี่ยเราต้องใส่เก้าอี้หรือเปล่าเนี่ยมีเก้าอี้ไหม
มีป่ะไม่มีเก้าอี้อ่ะ
ฮะ ที่ตรงนี้ก็ใส่ได้นะเนี่ยตรงกำแพงตรงเนี้ย
ได้ดิลองใส่ดู มีอะไรให้ใส่ไหมน่า
อืม ว้าว วินาฬิกาก็คือ เหมือนเรือโจรสลัดเวอร์เวอร์
เฮ้ยเอาเราใส่ไอ้นี่แม้ bookcase ไหมตั้งไว้ข้าง
ได้ อุ้ยสวยอ๋อยัง
ๆยัง รีบว่ะ
เธอดีเธอดีเธอดี
เฮ้ย
อุ้ยไอหลามมันไอหลามมัน
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เดี๋ยวโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
ทำไมวางไม่ได้อ่ะ
ไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะ ไอหลามอยู่ไหนอะ
เฮ้ยชั้นหนังสืออย่างสวย
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ย
ไม้แตกแน่ช่วยด้วย
นออุ้ยได้หรือเปล่า
อุ้ยแตก
อย่างสวยเลยมาชมค่ะ
ไหนอุ้ย อุ้ย
สวยบ้า
อุ้ยอย่างดีสวยสวยจริงสวยจริง
เอ้ย
สวยมาก
เลิศอ่ะห้องนี้ก็ ประมาณนี้แหละห้องต่อไปเป็นอันนี้ดีกว่าห้องนอน
นี่ ตรงนี้วางเตียงนอนดีไหมเตียงคู่
ได้แล้วก็ตรงนี้เป็นไอ้นี่ไหมผ้าม่านเหมือนห้องนู้นอะ
ได้สวยนะสองอันเลยไหม
ไหนเดี๋ยว สองอันเลย
เดี๋ยวทำ
เดี๋ยวทำเตียงให้
เดี๋ยวทำผ้าม่านก่อนโอเค อุ้ยนี่ อย่างสวย นี่
เฮ้ย สวยมา
แซ่บค่ะสวย
ก เอาว่ะมุมนอนเราอ่ะ
นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเรานะคะพี่โอในการคิดนะคะ ตรงนี้ก็จะคิดไว้ก็จะเป็นวางโซฟา นี่โซฟา มาแล้ว
เอาว่ะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นโต๊ะ หก นี่ละกัน นี่ แล้วก็อุ๊ยทำไมคุณไม่ปิดประตูคะ
ไม่เป็นไรยุงไม่เข้าหรอก อะไรเอ่ย
นี่คือพรมหรือเปล่าอุ๊ย มันคือพรม
ได้หรอ
อุ๊ยงั้น อุ๊ยมัน เออ เออทุบทิ้งดีกว่าเนาะ <laughs> มันไม่สวยเลยทุกคนมันเหมือน
เหมือนอะไรอ่ะ
เอาออกนะ เอาออกดีกว่า เออผ้าขี้ริ้วอะเพื่อนรักไม่เอาเลยอะ
น่าเกลียดนี่
อ่า
อุ้ยห้องนอนเอาสุดยอดอ่ะเอาว่ะ
ใช่ไหมนี่เหลือวางพรมที่จริงอะถ้าวางพรมมันจะสวยเลยไหมแต่ว่า
โซฟา ไม่ติดนาฬิกาอะไรอย่างนี้หน่อย
ติด
หืมตกเข้ามาถึงในบ้านเลยวะ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ห้องนอนต่อไปก็ห้องนั่งเล่นสินะ
เดี๋ยวกินน้ำเสร็จแต่ตามขึ้นไปนะ
อันนี้ Windows Frame อุ้ย เอ้ย สวยเวอร์
ไหนอะไปด้วย ไหนอะ ไหนอะ ยังไม่เห็นมีอะไรเลยไหนวะ
ยังไง ยังไง
อ๋อ อุ๊ย ดีอ่ะตรงนี้อยากวางอะไรสักอย่าง
ไว้ตรงนี้ หนังสือนะคะ เอาว่าสวยไหม
อุ๊ยสวย
เอ้ยฝากวางไอ้นี่หน่อยสิผ้าม่านอ่ะผ้าม่าน
ได้ ผ้าม่านเหรอ
ผ้าม่านสามอันสามอันเลยสวยไหมสวยไหมได้อยู่
โอเค สวย อุ๊ย อุ๊ย
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
น่ารักจัง
อุ้ยตรงโซนนี้คือดืออ่ะคือดือจริง ดูดิดูดิคือดืออ่ะ
ผ้าม่านเอ่ยอะไรเอ่ยคือดี
คือแบบโซนนั่งเล่นอ่ะว่าไป เรามีใจกัน
อุ๊ย
ไหมอือหือ
อยากวางชั้นหนังสือเพิ่มได้ไหมตรงนี้
ได้ได้ได้วางเลยวางเลย
อุ้ยวางไม่ได้เพราะล่ะ มันติดที่นี่ รู้แล้วว่าจะวางอะไรตรงนี้นี่ เพื่อนรักขึ้นมาดูเร็วนี่นี่นี่ตรงนี้
เอาว่าอควาเรียมแต่ว่าไม่มี
ใส่น้ำ
ทำไมอควาเรียม
อุ้ย
เราไม่เคยมีปลาเลยวะ
เออว่ะทำไมภาพจำมันคุ้นคุ้นแปลก
ภาพจำมันคุ้นจริงๆนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปลาแล้ว
ๆเพราะ
เพราะว่า
ไม่ได้เลี้ยง
สาเหตุอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช่ใช่ใช่ไม่ได้อาหารก็เลยตาย
น้องตาย มันน่ารักจริงๆนะเนี่ย
จริงอย่างน่ารักเลย
สวยมากเลย
ขอกินน้ำ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มี ใส่ปลาได้เว้ยมึงเอาปลาขึ้นมาตัวหนึ่ง
จริงเหรอไหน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 
เอาปลาขึ้นมาด้วยนะเอาปลาขึ้นมาด้วย
เอามาแล้วเอามาแล้ว
นี่
อุ้ย
แล้วใส่ปลาไปอีกตัวเร็ว
อุ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
มันใส่ได้กี่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนายนายนายใจเย็นๆเอาไว้กินด้วย น่ารักมากเลยไอ้หนู โป๊ะโป๊ะ
เอ้ยเอาว่า อีกอันอีกอันอีกอัน
นี่
เอาว่า
โอ้โห
อย่างสวยอย่างสวยเอาว่าไปว่าไปอย่างสวย
จริง
เอ้ยจริงๆเราก็
โอ้โห
สร้างบ้านกันเสร็จแหละเราแบบมาทัวร์กันสักรอบดีกว่า
มา
มา นี่อันนี้จะเป็นหน้าบ้านจะมีสวนผัก มีที่เรา
ที่
น
อีกฝั่งหนึ่งยังี
่
ไม่โตรอน้องก่อน
นี่ ก็มีฉลามหน้าบ้านนี่คือทางเข้าบ้านแล้วก็มีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง
สวยเนาะ
<laughs>
ค่ะ
นี่ชั้นล่าง
อย่าลืมปิดประตูบ้าน
busy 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 นี่ไง
มูหู
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเก็บของเอาไว้เก็บ พวกอุปกรณ์การ craft ต่างๆค่ะใช่ แล้วก็นี่อะไร
ดีมาก
คะนี่โซนอะไรคะ
นี่โซนครัวนั่นเอง เอาไว้
โซน
ทำอาหารกินแล้วก็นี่นั่งทานไปแล้วก็
ใช่
ชมวิว
ไหนนั่งทาน
เฮ้ยไอ้หนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ทำไมจะถึงทวินทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ
จริง
เราแบบ
ต่อไปก็คือโซนข้างบนนี่ ข้างบนพอขึ้นมาปุ๊บจะเจอหัวฉลามอันนึงมองเราอยู่ <laughs> แล้วก็นี่เป็น
แต่น้องน่ารักนะ
เล่นอย่างสวยเลยโซนนั่งเล่น เอาไว้อ่านหนังสือ
นี่
นี่ อย่างสวย
อุ๊ยตรงนี้เป็นปกได้เลยนะเนี่ย
ใช่
น่ารัก
ก็นี่อะไรเอ่ย ที่เราสร้าง
ก็จะเป็น
อควาเรียม
โหลน้องปลา
น้องปลาเราเลี้ยงปลาไว้ทุกประเภท เอาไว้กิน
แต่ น้องจะตีกันไหมน้องจะตีกันไหม
เอาไว้ดูเอาไว้ดูไว้ดู <laughs>
น่ารักจัง
แล้วก็นี่ห้องอะไร ห้องต่อไป
นี่ห้องทำงานค่ะเชิญเลย
เอาไปเลยค่ะ นี่คือห้องทำงานของไปตัว นี่ ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าของเรายังไม่ค่อยปลดล็อกเท่าไหร่
ใช่เดี๋ยวเราปลดล็อกแล้วเราจะมาเพิ่มเติมกันอีกที
ใช่ จะมีโต๊ะทำงานกับหนังสือเอาไว้ค้นคว้าต่างๆ โอเค
วิจัยนะ
ใช่ มา แล้วก็ห้องสุดท้ายเป็น ห้องนอน เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โอ้โห
นี่
สวยว่ะ
จะเจอโซฟาเอาไว้นั่ง นั่งพักชิ
อืม
ลๆ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเตียงนอน มี
ใช่ ในอนาคตอาจจะมีทีวีด้วย
นาฬิกา ใช่ ห้องนอนเรามีแค่นี้ก่อน ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูเปิดออกไปเป็นระเบียงค่ะ เราจะปลูกผักเอาไว้นี่
น่ารักมากแถมชมวิวได้อย่างดี
อย่างสวย มีฟักทองกับต้นข้าว แล้วก็ต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง เอาไว้ชมวิวได้
รักที่สุดอุ้ยเราวิ่งบนผักแปลงผักทำไมเอ่ย
เห็นสวนข้างล่างด้วยเห็นไหมนี่เห็นสวนข้างล่างด้วยมาก็คือบ้านเราก็หมดกันตรงนี้นะคะ
งง
คือเราสร้างบ้านกันเสร็จแล้ว ก็วันนี้เราได้เสร็จสิ้นภารกิจการสร้างบ้านกันไปแล้ว
ใช่เพราะงั้นพวกเราสองคนจะมาจบกันที่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
ใน part หน้านะคะ พวกเราจะไปทำอะไรกันต่อเนี่ย รอติดตามได้เลย
วันนี้นะคะเราก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของพวกเราค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เราทั้งสองคนก็ขอบคุณทุกมากเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปของพวกเรา
ถ้าชอบคลิปของเราฝากทุกคนกดไลค์
กดติดตาม
กดกระดิ่งดิงๆก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย เย้